สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงวันพุธตอนบ่ายโมงค่ะ ค่ะวันนี้ข้าวเที่ยงอ่ะยังไม่ได้ทานกันค่ะ ก็เลยออกไปซื้อต๊อกมาค่ะทุกคนค่ะ ต๊อกเป็นเซตแบบนี้นะคะ วันนี้จะนำต๊อกมาให้ทุกคนได้ ลองชิมกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะทุกคน มีไส้ข้างใน ยังไม่รู้นะว่าไส้ข้างในเป็นแบบไหนนะคะทุกคนค่ะ เคยกินแบบอย่างอื่นอ่า ที่เป็นสีขาว แต่ว่าข้างในก็จะมีไส้อย่างอื่นเยอะมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้ก็จะมีอยู่สามแบบค่ะ มี สีชมพูด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เราชอบกินมากๆค่ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นแบบบ๊ะจ่างค่ะ อันนี้ก็ ทำ ประมาณอ่าเก็บได้ประมาณ สองสาม วันค่ะทุกคน อันนี้จะทำมาจากข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเกาหลีนะคะ แล้วก็นี่อีกอย่างค่ะ อันนี้ก็นี่เลยค่ะ นุ่มๆค่ะทุกคนค่ะ นุ่มๆและชอบกินมากค่ะ อันนี้จะไม่หวานนะคะ จะไม่หวาน แต่เขานุ่มคล้ายๆกับขนมถ้วยฟูบ้านเราค่ะ อันนี้ก็ อร่อยไปอีกแบบค่ะ อันนี้จะลองแกะ ห่อนี้นะคะ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมด้วยนี่ค่ะ วันนี้อ่าเรา พอเดินกลับเข้ามาอ่าจะเข้าในตึกค่ะทุกคนค่ะกำลังจะเข้าอ่ามาใต้ตึกบ้านเรา อ่าก็มีอ่ายุกริถืออาจุมมามาขายอ่ามี เป็นนมเปรี้ยวเป็นอะไร เยอะมากๆค่ะ วันนี้เราก็เลยซื้อเป็นนมเปรี้ยวรสอ่า องุ่นมากค่ะทุกคน อืมแล้วมาใส่น้ำแข็งบ้านเรา เปรี้ยวๆสดชื่น วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนจะตกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีอีกบางเขตคือ อ่าฝนตกเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าเขตบ้านเราตกพอประมาณค่ะ ไม่ตกหนักจนเกินไปค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยสามารถออกไปซื้อขนมได้ค่ะ อ่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจไปซื้อขนมอย่างเดียวค่ะ คือไปทำธุระตรงนี้แหละค่ะอ่า หน้าบ้านค่ะ ที่อ่า ข้างหน้าหมู่บ้านเราจะมีอ่าทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะ อ่าเป็นเขต ชนบทก็จริงอ่า ถ้าถ้าเรียกแบบตามบ้านเราก็เขตอ่า เขตชนบทก็จริงแต่ว่า เหมือนกับ อ่า ในเมืองกรุงบ้านเราคล้ายๆกันอย่างนั้นค่ะ คือว่า อ่า พื้นที่อาจจะเป็นเขตชนบทนะคะ แต่ว่า ทั้งตึกทั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมืองใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ประมาณ อ่า สิบ ห้าปีค่ะทุกคนค่ะ เขตตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่เรามาอยู่เกาหลี ยังเป็น อ่า ทุ่งนาอยู่นะคะ ยังเป็นท้องทุ่งยังเป็นที่ทำ อ่า สวนที่อะไรอยู่ค่ะ เพิ่งจะมีการ อ่า ลาดยางทำถนนก่อสร้างใหม่ค่ะ อ่า ก็เริ่มมา แล้วก็ห้าปี ห้าปีก่อนหน้านี้นะคะ ห้าปีก่อนหน้านี้จะมีตึกเยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะ ทั้งตึกทั้ง อ่า ร้านก่อสร้างร้าน อ่า ขนมขนมอะไรเงี้ย อ่า มีโรงพยาบาลมีอะไรขึ้นมาใหม่เยอะมากๆ ก็เลยกลายเป็น อ่า เมืองใหม่ ที่อยู่ในเขตชนบท แต่ว่ากลายเป็นเมืองใหม่ที่ใหญ่มากๆค่ะ อ่า สำหรับหมู่บ้านที่เราพักอาศัยอยู่นะคะ อ่า แล้วก็หลายๆคนก็จะเห็นว่าเวลาถ่ายคลิปให้ดูจะเห็นเป็นตึก อ่า ใหญ่ เป็น อ่า มีแสงสีไฟเยอะ มีร้านค้าเยอะ ก็เป็นเมืองใหม่ที่เพิ่งสร้างมาค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมา ชวนทุกคนกินต๊อกค่ะ อืม ข้างในจะเป็นไส้ครีมแบบนี้นะคะ อืม อืม ไม่หวานมากค่ะทุกคน อืม มีความหนึบๆ แล้วก็ มีความเย็น เหมือนได้กินเค้กเลยนะคะ อร่อยค่ะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม ต้องออกไปซื้ออีกรอบแล้ว เหมือนได้กินเค้กเลยนะคะ รสชาติจะมีแบบ อ่า ไม่เหมือนกินต๊อกนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนกับได้กินขนมเค้กเลยค่ะ ความรู้สึก ตรงเนี้ย ครีมเขาจะนุ่มละมุนมากๆค่ะ แล้วก็แข็งๆนะคะ เหมือนไอศครีม อ่า คล้ายๆกับไอศครีมเลยนะคะ เหมือนได้กินเค้ก ได้กินไอศครีมในตัวค่ะ อร่อยไปอีกแบบค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขออนุญาตกินต๊อกต่อก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ